สำหรับใครที่เดินทางไกลนะคะ แต่ว่าอยากได้รถไปบรรทุกด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า ในส่วนของคันนี้ค่ะแผ่นเพจให้ดูก่อนเลยนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ถูกกว่าออกห้างโหเกือบสองแสนเลยนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าน้องนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะลูกค้าจำมีสุดหล่อมาให้ชมนะคะสำหรับใครนะคะหาตัวนี้อยู่นะคะเราจะบอกเลยว่ารถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับใครที่เดินทางไกลนะคะ แต่ว่าอยากได้รถไปบรรทุกด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max All New Blue Power นะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Ddi นะคะ เป็นตัว Z นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าเลขไมล์ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับใครอยากได้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ มาดูความสวยของน้องกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะได้ไฟโปรเจคเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็แต่งลวดลายในส่วนของนี่โลโก้สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครหาตัวนี้อยู่นะคะจะบอกเลยว่าห้ามพลาดรถคือสดคือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ขาวแบบว่าโอโม่นะสำหรับคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้า ลูกค้าจะได้ยางของ Bridgestone ไปเลยนะคะล้อแม็กจากโรงงานไปเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ายางยังปีใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าจำบอกเลยนะว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะได้เดิม แล้วก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกที่มีไฟเลี้ยวในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เขาบอกว่าคนเจ้าชู้จะขับ Isuzu อันนี้จริงหรือเปล่านะอ่ะมาชมต่อค่ะลูกค้า ในส่วนของมือจับประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นแบบสี่ประตูนะคะคันนี้ทั้งสี่ด้านเลยจะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมราวบันไดให้สองฝั่งเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้า แม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือใช้งานบรรทุกน้อยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับในส่วนของด้านหลังก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ไฟหลังตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฮโดรเจนนะคะลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ องค์ประกอบโดยรวมคือถือว่ารถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะกันชนด้านหลังนะคะบอกเลยนะว่าคันนี้ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยช้ำรอยรักยิ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พูดได้เลยว่ารถสวยนะคะ ตรงปก ไม่จกตาลูกค้าจำพูดได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวจำจะพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ว่าเลขไมล์คือจริงหรือเปล่านะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วนะคะ ตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าดูดุดันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์ค่ะ ลูกค้าจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ สภาพโดยรวมถือว่าน่าใช้งานแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของควบคุมด้านเครื่องเสียง ตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโหมดกันลื่นไถลมาให้นะคะ แล้วก็โหมดประหยัดพลังงานชั่วคราวนะคะ เวลาที่จอดติดไฟแดงรถมันจะดับเองนะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ ลูกค้ามันจะเป็นโหมดช่วย save ประหยัดพลังงานได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้รองรับมาแล้วเรียบร้อยนะคะบลูทูธด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์จะเป็นแบบ manual อยู่นะคะ คันนี้มาด้วยเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะที่หาตัวนี้อยู่นะคะจะบอกเลยว่าต้องรีบเข้ามาชมแล้วนะคะ โดยรวมในส่วนของด้านในยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็แต่งลวดลายในส่วนของตรงกลางเป็นลายกราฟิกนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ มีที่วางแขนให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านตรงกลางนะคะ อันนี้จำถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับใครนะที่อยากจะครบจบในคันเดียวนะคะ ลูกค้าจำบอกเลยว่าแนะนำเจ้าคันนี้มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังราคาในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่านะคะ นี่ก่อนจะไปฟังราคามาแง้มดูในส่วนของฝากระโปรงก่อนนะคะอ่ะและที่สำคัญตัวนี้มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าไฟด้านหน้าค่อนข้างที่จะสว่างชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ลูกค้าพลาดไปไม่ได้เลยนะคะ ที่ลูกค้าจะชมรถแล้วจะไม่ชมห้องเครื่องนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะแผ่นเพจให้ดูก่อนเลยนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะนะลูกค้ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าเป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะคะ ยังไม่มีการไขเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ตัวนี้มีตัว เอ บี เอส ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอยสีเม็ดอาร์คตัวนี้นะคะ ลูกค้ายังอยู่เลยนะ เพราะรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หาตัวนี้อยู่โฉมนี้อยู่ สภาพนี้อยู่นะคะพลาดไม่ได้แล้วค่ะ ลูกค้าต้องมาที่บอยรถบ้านนะคะสำหรับราคาเจ้าคันนี้นะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าราคาฟังอีกทีนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าถูกกว่าออกห้างโหเกือบสองแสนเลยนะคะ ลูกค้าออกห้างคันนี้จะอยู่ที่ประมาณล้านล้านต้นๆได้นะคะ ลูกค้าสำหรับใครหารถผ่อนน้อยๆ สบายๆนะคะ เลขไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆนะคะ ต้องมาที่บอยรถบ้านแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่สาขาราชบุรีเลยนะคะ ของเรานะคะมีทั้งหมด สี่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีชะอำหัวหิน แล้วก็สาขาราชบุรีนะคะจำประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝากติดตามนะคะ ช่องทางชมรถสวยๆนะคะ ที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมี TikTok แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถมาชมรถแล้วก็ความบันเทิงได้นะคะจะบอกเลยนะ ว่ามีครบจบทุกรุ่นนะคะ ที่บอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามเลยนะคะ ลูกค้าจะมีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกเพียบเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ